สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูตัว umarex h&k P แปด เอ หนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นโมเดล usp นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามีต่างกันเล็กน้อยเรื่อง marking ตัวกล่องก็มาเป็นมาตรฐาน umarex นะครับ ก็คือ กล่องสีดำนะครับ แล้วก็มีรุ่นบอกอยู่ด้านข้าง พร้อมกับคำเตือนต่างๆนะครับ ก็จะมีบาร์โค้ด อันนี้ก็จะเป็นพวกคำเตือนในภาษาต่างๆครับ แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเป็นขีด สีแดงกับสีขาวแค่นั้นเอง ภายในก็จะมีตัว ปืนกับแมกกาซีนมาให้หนึ่งกระบอกนะครับ ก็ ใส่ถุงพลาสติกมา ก็จะมาเป็นประมาณนี้พร้อมสติกเกอร์ Made in Taiwan นะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์นี้จะมีส่วนของตัวปรับ hop มาให้นะครับ ก็จะเป็นขาเอาไว้เสียบกับตัว guide rod นะครับ เพื่อที่จะบิดเวลาจะปรับ hop นะครับ แล้วก็ส่วนของไฟ safety คำเตือนนั่นเอง ก็อันนี้จะเป็นภาษา ภาษาภาษาจีนครับ อ่านไม่ออก ส่วนคู่มือนะครับ คู่มือก็จะมีหลายภาษา ก็จะมีทั้งสองรุ่นนะครับ ที่บอกก็จะเป็น usp กับเป็น p8a1 นะครับ ก็เหมือนกันครับ ต่างกันเรื่องแค่ตัว safe กับ marking เท่านั้นเอง ภายในก็จะมีรายละเอียดคู่มือต่างๆนะครับ มีบอกอความขนาดแล้วก็น้ำหนักนะครับ แล้วก็ความเร็ว มีตำแหน่งต่างๆ ระบุไว้ว่ามีอะไรบ้าง มีไกตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีเข้า safe มีการ decock มีการเสียบแมกกาซีน ใส่ลูก มีวาล์วจ่ายอยู่ตรงไหน ครับ ก็จะอยู่ในคู่มือทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มี วิธีการเล็ง แล้วก็ถ้าเกิดปัญหาต่างๆ ก็จะไปไล่แก้กันตรงไหนครับ ก็เป็นมาตรฐานของทาง umarex ไว้ แล้วก็ เบื้องต้นสำหรับการทำความสะอาด ประมาณนี้ครับสำหรับคู่มือ ส่วนอื่นก็จะเป็นภาษาต่างๆครับ ไม่ได้มีอะไรต่างกันนอกจากรูป เอ้ยนอกจากตัวหนังสือ ตัวปืนมาด้วยปืนสีดำนะครับ ทั้งสไลด์และตัวมือจับนะครับ แล้วก็มี marking เป็นสีร่องเป็นร่องลึกที่สไลด์แล้วก็สีขาวนะครับ ค่อนข้างสวยงามทีเดียว อีกด้านหนึ่งจะดูเรียบๆหน่อยไม่ค่อยมี marking อะไรมากครับ นอกจากช่วงตรงคัดปอกเท่านั้นเอง ก็เหมือนกับตัว ยู พี เอส ธรรมดาเลย แต่ว่าจะต่างกันตรง marking ด้านหน้าตรงนี้ครับ ก็คือจะเป็น h&k แล้วก็ p8a1 นะครับ ก็เป็นรุ่นสำหรับผลิตให้ทางทหารเยอรมันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมี มี detail ต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมคือเหมือนกันครับ ด้านหน้าปลายกระบอกก็จะเห็นเป็นท่อในสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ ตัวท่อนอกก็จะล้อจากของจริงมาครับ เป็นช่องเอ่อเป็นเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรประมาณนี้ ส่วนด้านใต้ก็จะมีตัว serial number นะครับ ก็มีปีที่ผลิตนั่นเอง อันนี้ เอช เค ก็สองสอง ก็คือปีผลิตที่ปี สองพันยี่สิบสอง รางเอ่อเป็นราง usp ก็จะเป็นรางพิเศษนะครับ ต้องหาตัวแปลงสำหรับรางพิทากินี่นะครับ ถ้าใครจะติดไฟฉาย marking ตรงสไลด์ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ มีเป็นร่องลึก แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของยิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็มีร่องลึกเป็นขนาดปลอกกระสุนเอ่อเก้ามม นะครับสำหรับปืนจริง ส่วนด้านท้ายก็จะมีตัวร่องไว้สำหรับขึ้นลำนะครับ แล้วก็มี ตัว safe ตัว เข้า safe หมดเข้า safe นั่นเอง สามารถ decock ได้ มิติปืนก็จะดูอ้วนๆเหลี่ยมๆประมาณนี้ครับสำหรับ ปืน usp ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านขวาก็จะไม่มี marking อะไรนะครับ เรียบๆเลย แต่ทำสีมาค่อนข้างเนียนกับตัวเฟรมทีเดียว แล้วก็จะมีบอกขนาดกระสุนอยู่ตรงช่องคัดปลอกนะครับ แต่ว่าไอ้ chamber indicator ตัวนี้มันจะไม่ได้มีสีแดงๆเหมือนกับ อย่างของผมตัว วี พี ไนน์ จะมีช่วงสีแดงๆ แล้วก็ไม่ มันขยับไม่ได้นะครับตรงนั้น แต่มันจะแยกชิ้นงานกันอยู่ ด้านท้ายก็จะมีตัว ไว้สำหรับ grip เวลาขึ้นลำเหมือนกัน ศูนย์เป็นศูนย์เปิดนะครับ ก็มีแต้มแต้มจุดสีขาวทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดไอ้พวกล็อกเข็มชนวนหลอกนะครับ อันนี้ บี บี ก็จะไม่มีอะไร เวลาเล็งจากสุดท้ายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เล็งสามจุด ให้มันตรงกันนั่นเอง ก็เล็งง่ายดีครับสำหรับศูนย์เปิด ส่วนของโก่งไกนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีตัวไกที่เป็นไกโค้งบางๆ ก็สามารถใส่ถุงมือแล้วก็เหนี่ยวได้สบายครับ เพราะว่าช่องค่อนข้างกว้างทีเดียว ด้านหน้าก็จะมีเป็นร่องๆไว้สำหรับกริป แล้วก็ด้านในตรงโก่งไกก็จะมีกันลื่นนิดนึงครับ เป็นร่องแนวแนวตั้งครับ ส่วนตรงด้านล่างโก่งไกตรงนี้จะมีไว้สำหรับปลดแมกกาซีนเป็นตุ่มเล็กๆนะครับ เป็น คานง้างลงไป ง้างลงไปก็จะสามารถปลดแมกกาซีนลงมาได้ แต่ว่าจะค่อนข้างแข็งนิดนึงครับ แล้วก็มันขนาดค่อนข้างเล็ก ก็ใครใช้แรกๆอาจจะไม่ถนัดครับ ลองเอ่อ ลองใช้กันดู ส่วนกิฟมือด้านนี้ก็จะมี marking นะครับ เป็น เอช เค p8a1 นะครับ แล้วก็มีลายกันลื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยสากเท่าไหร่เนาะ ลื่นๆหน่อย ส่วนด้านหน้าก็จะมีเป็นร่องเอ่อ สี่เหลี่ยมครับพีระมิดกันลื่นเช่นกันพร้อมกับด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็มี ช่องไว้สำหรับเสียบคล้องหูกันขโมยอะไรประมาณนั้น สำหรับตรงบ่อแม็กนะครับ ก็จะมี ร่องไว้สำหรับใช้นิ้วหนีบตัวแมกกาซีนออกมาเวลาถ้าเกิดมีฝืดหรือติดอะไรประมาณนี้ครับ บ่อแม็กก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ก็ฟิตพอดีกับตัวแมกกาซีนนั่นเอง สำหรับตัว hammer นะครับ ก็จะมีร่องไว้กันลื่นเวลาดึงนะครับ แต่ว่าต้องขึ้นลำโดยการชักสไลด์นะครับ ไม่งั้นก็ตัววาล์วมันจะไม่ตอกนะครับ เอ่อถ้าเกิดเป็น double action น่ะมันจะ ตอกวาล์วไม่ได้นั่นเอง ต้องชักสไลด์เพื่อที่จะกด ให้ตัววาล์วมันกลับเข้าไป แล้วก็สามารถ decock ได้ครับ โดยการเลื่อนมาที่ safe นะครับ มันจะอันนี้ก็คือเข้า safe mode ก็คือเหนี่ยวไกไม่ได้ อันนี้ก็สำหรับยิงก็คือตัว F เสร็จแล้วในกรณีเราจะ decock เนี่ย แล้วก็ดึง ลงมาด้านล่างเลยปึ๊บ มันก็จะเข้าไปสู่ ตำแหน่ง half cock ครับ แล้วก็ยิง น้ำหนักไกก็จะ ต่างกับตัว Single Action มันจะเหมือน Double Action เวลาหมดลูกหมดก็ค้างสไลด์นะครับ ตัวท่อหน้ามันจะไม่ค่อยเชิดเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่เหมือนของจริง ก็ภาพรวมประมาณนี้ สำหรับเวลาค้างสไลด์นะครับ ก็สำหรับการปรับ hop ด้วยเช่นกัน เราก็จะไขตรงไอตัว guide rod เนี่ยครับ อาจจะใช้ ไขควงหรือว่าใช้ตัว ขาที่เขาแถมมาให้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ไขควงปากแบนก็ได้ ค้างสไลด์ก็จะเห็นท่อค่อนข้างชัดเจนทีเดียว ตัว magazine ครับ ก็จะมี marking อยู่บริเวณด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ โดยที่จะมีขนาดกระสุน เก้าคูณสิบเก้า ระบุไว้เป็น marking ร่องลึกนะครับ ส่วนด้านอื่นก็จะมีอันนี้เป็น บอกกระสุนเหมือนของจริงอะ่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไม่มีอะไร ด้านหน้าก็ไว้สำหรับเติมลูกครับ โดยการเกี่ยวตัว ดันลูกลงมาครับ เราสามารถเติมด้านล่างได้เลย จะต่างกับ K เค ดับเบิลยู เอ ตรงที่เขาต้องเติมด้านบนอย่างเดียว ด้านล่างก็เห็นเป็นบ่อเอเป็นรูเติมแก๊สครับ มาดูระยะไกลกันบ้างครับ ระยะไกลก็อันนี้เป็น Single Action เอ้ย Half Cock นะครับ ก็สามารถเหนี่ยว Double Action อย่างนี้ได้ แต่ว่าวาล์วจะไม่ตอกนะ จนกว่าเราจะขึ้นขึ้นขึ้นลำด้วยสไลด์ พอขึ้นลำด้วยสไลด์มันก็จะเป็น Single Action คราวนี้ไกมันก็จะเลื่อนเข้าไปอีกระยะหนึ่งครับ โดยที่ reset เนี่ยมันก็ ค่อนข้างไกลแล้วก็เวลาเดินไกลก็ลึกพอสมควร ประมาณนี้ น้ำหนักไกนะครับ อันนี้สำหรับตัว Single Action ก็คือขึ้นลำแล้ว ก็ประมาณ หนึ่ง ปอนด์ หนึ่งจุดสอง ปอนด์ หนึ่งจุดสาม ปอนด์ ประมาณนี้ครับ แต่สำหรับถ้าเป็น Half Cock นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม ปอนด์ คือ สองจุดแปด เนี่ย <laughs> ก็หนักอยู่ครับ ประมาณนี้ลอง test หลายๆทีดู ก็ตำแหน่ง Half Cock อาจจะเหมาะในกรณีที่เรา เอ่อขึ้น เอ่อเข้าไปในสนามแล้วก็ใส่ลูกขึ้นลำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้า safe อะไรประมาณนี้ครับ ก็ decock เอาไว้ ก็สะดวกดี น้ำหนักเฉลี่ยก็จะประมาณนี้ครับ สองจุด ห้า ถึง สองจุดแปด ปอนด์ โดยประมาณ อันนี้มาดูภายในกันครับ ก่อนอื่นเราก็ปลด magazine นะครับ แล้วก็ขึ้นสไลด์ จากนั้นก็เลื่อนมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ มันจะมีช่องให้สำหรับเอาไกไอ ตัวล็อกสไลด์ออก แล้วก็เลื่อนสไลด์ออกไปครับ จะเป็น แยกเป็นสองชิ้นเช่นนี้ ชุดยิงจะเป็นเหล็กเกือบทั้งหมดเลยนะครับ hammer เอย sear เอยตัวตอกวาล์วอะไรจะเป็นเหล็กหมดเลย แล้วก็ตัวสะพานไกด้วยมั้ง ส่วนด้านบนก็จะเป็นชุด hop ค่อนข้างดึงออกยากนิดนึงสำหรับตัวชุดเรือน hop ครับ เพราะมันจะติดกับตัว guide rod ก็ถอดลำบากหน่อย เวลาเอาคืนก็เสียบสไลด์เข้าไปแล้วก็ใส่ที่เดิมครับ กดลงไปเรียบร้อย ก็ประกอบถอดออกประมาณนี้ครับ ความยาวของตัวปืนประมาณ แปด นิ้วนะครับ จนถึงปลาย ปลาย hammer เลย ตัวท่อมันจะประมาณ สี่ นิ้ว ความสูงก็จะประมาณ ห้า นิ้วครับ อันนี้บ่อแม็กก็จะแบนๆหน่อย ก็ยังไม่ใช่ full size เท่าไหร่ น้ำหนักตัวปืนเปล่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กรัมนะครับ สำหรับตัวปืน ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเสริม สำหรับตัว magazine เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ถ้ารวมปืนกับ magazine แล้วก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสามสิบ กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างหนัก หนัก หนักกว่าพวก พวกกล็อกอะไรพวกนี้พอสมควร ทดสอบความเร็วกับกลุ่มกระสุนด้วยศูนย์ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ M Top นะครับ แล้วก็แก๊ส สิบสอง กิโลจาก กาดเดอร์ครับ เวลาเติมแก๊สแล้วก็คว่ำ magazine ไปแล้วก็เติมตรงนี้ครับ ก็จะเติม สาม วิ ห้า วิอะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่าปริมาณที่เราจะยิง เวลาโหลดลูกก็ดึงตัว ดันลูกลงมาครับ แล้วก็เติมลูก ใช้ speed loader ก็จะง่ายหน่อย มันจะมีขาด้านล่างกว้างๆ ก็ค่อยๆเติมแล้วก็เหวี่ยงๆสลับให้มันเป็นฟันปลาให้สวยงามแบบนี้ครับ จุได้ทั้งหมด ประมาณ ยี่สิบสอง นัดนะครับ ถึง ยี่สิบห้า นัด วัดด้วยความเร็วนะครับ ก็จะประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ ทีเดียว สำหรับแก๊ส สิบสอง กิโล ดังนั้นถ้าลงสนามโดยเดิมๆเนี่ยอาจจะต้องใช้แก๊ส เก้า กิโล เพราะว่าความแรง ซี คิว บี มันจะเกินไปหน่อยครับ ความเร็วเฉลี่ยโดยรวมก็จะประมาณ สามร้อยหกสิบ แล้วครับ มาทดสอบกระสุนกลุ่มกระสุนด้วยระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ ด้วยเป้ากระดาษขนาดประมาณ เอ สี่ นะครับ ก็ถือว่ากลุ่มกระสุนประมาณฝ่ามือแล้วกัน อันนี้ลมแรงนิดนึง ครับ พอดีช่วงทดสอบมีลมฝนจะตก ก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ ส่วนป้ายเป้านี่ใครสนใจก็ติดต่อเพจแซนบาร์ airsoft ได้นะครับ เผื่อชอบใจเป้าเป้าหน้ายิง <laughs> สำหรับ recoil ก็ถือว่าค่อนข้างยิงสนุกครับ ยิง recoil ดีมากสำหรับตัวงานของ vfc เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องสีดำนี่เองที่ค่อนข้างจะถลอกง่ายก็ต้องระวังกันหน่อยครับ ส่วนเรื่องตัวชุดลั่นไกนี่ผมว่า ทางงาน เค ดับเบิลยู เอ น่าจะดีกว่านะ มันเหมือนยิงแล้วมันของ vfc มันจะวืดๆยังไงไม่แน่ใจ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบครับ ส่วนความแม่นผมว่าก็พอๆกันนะ แต่ทาง เค ดับเบิลยู เอ จะดูดีกว่าหน่อยหนึ่ง recoil ก็ประมาณนี้ครับ เนื้อกระเพื่อมทีเดียว ก็ใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ umarex h and K P แปด เอ หนึ่ง นะครับ หรือจะเป็น ยู พี เอส ก็แล้วแต่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ